ญาดาถาม เมธินีตอบ ฝ่ายหญิงตั้งครรภ์ ฝ่ายชายขอตรวจ DNA เมธินีคิดว่าฝ่ายหญิงมีสิทธิ์มองว่าฝ่ายชายดูถูกฝ่ายหญิงหรือไม่คะ
ค่ะ ฝ่ายหญิงมีสิทธิ์รู้สึกว่าถูกดูถูกได้เลยนะคะ เพราะการขอตรวจ DNA โดยไม่มีเหตุชัดเจน มักกระทบต่อศักดิ์ศรีและความเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ แต่ในอีกด้านฝ่ายชายก็มีสิทธิ์รู้สึกไม่มั่นคง และต้องการความชัดเจนเพื่อจัดการความรู้สึกของตัวเอง สุดท้ายมันไม่ใช่เรื่องของใครผิดใครถูกค่ะ แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกที่ต้องพูดคุยกันด้วยความเคารพและซื่อตรง
ถ้าฝ่ายชายรู้สึกไม่มั่นใจจริงๆ เมธินีคิดว่าฝ่ายชายควรพูดขอตรวจ DNA อย่างไร ที่จะช่วยลดความรู้สึกถูกดูถูกของฝ่ายหญิงได้คะ
คำถามนี้ยากมากเลยค่ะ แต่ก็สำคัญนะ หลักการคือคำพูดของฝ่ายชายควรเน้นที่ความรู้สึกของตัวเอง ไม่ใช่ใช้ถ้อยคำที่ฟังเหมือนตั้งข้อกล่าวหา ต้องพูดด้วยน้ำเสียงที่เคารพ จริงใจ และให้เกียรติ ตัวอย่างที่อาจช่วยได้คือคำพูดแบบนี้ค่ะ
เราขอพูดอะไรบางอย่างนะ มันอาจจะไม่ง่ายที่จะฟัง และเราขอพูดด้วยความเคารพและซื่อตรงที่สุด เรายอมรับว่าเรามีความรู้สึกไม่มั่นใจในบางเรื่อง ซึ่งเราก็รู้ดีว่ามันอาจจะไม่ยุติธรรมกับเธอเลย เพราะเธอไม่เคยทำอะไรที่ผิดชัดเจน หรือทำให้เราควรสงสัย แต่มันเป็นความรู้สึกภายในที่เราคุมไม่ค่อยอยู่ และเรารู้สึกว่าถ้าเราเก็บมันไว้เฉยๆ มันอาจกลายเป็นปัญหาในอนาคต ทั้งกับตัวเราเอง และกับความสัมพันธ์ของเรา เราเลยอยากขอให้มีการตรวจ DNA ตอนลูกคลอด เพื่อให้เราสามารถก้าวข้ามความไม่มั่นคงตรงนี้ได้ และดูแลเธอกับลูกได้เต็มที่ โดยไม่ต้องมีอะไรค้างคาในใจ เราไม่ได้พูดสิ่งนี้เพราะคิดร้าย หรือเพราะดูถูกเธอเลยจริงๆนะ เราไม่ได้คิดว่าเธอเป็นคนไม่ดี หรือไม่มีศักดิ์ศรี หรือว่าเธอต่ำกว่า หรือไม่สมควรได้รับความเชื่อใจ ความรู้สึกที่เรามี มันเป็นเรื่องของความไม่มั่นคงในตัวเราเอง ซึ่งเราพยายามเผชิญหน้า และจัดการมันให้ตรงไปตรงมา ไม่ใช่โยนความผิดให้ใคร เราขอโทษจริงๆ ถ้าสิ่งที่เราพูดทำให้เธอรู้สึกเจ็บ หรือไม่เป็นธรรม และเราก็เข้าใจถ้าเธอจะรู้สึกโกรธหรือผิดหวัง แต่เราหวังว่าเธอจะเข้าใจว่าเรากำลังพยายามพูดจากจุดที่เราซื่อตรงกับตัวเอง และซื่อตรงกับเธอที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในตอนนี้
ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราซื่อตรงกับความรู้สึกตัวเอง แต่ก็ยังให้เกียรติและเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่าย โอกาสที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้ก็มีมากขึ้นค่ะ